สวัสดีครับเจอเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องแชร์ความรู้งานเกษตรกับสุรบอลผงชูรสนะครับปีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนาโยน เป็นปีที่สองแล้วอันนี้โยนได้สี่วันแล้วนะครับวิธีการโยนก็อย่างที่บอกไปดูใน playlist ได้นะครับปีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ข้าวพันธุ์อะไรนะพ่อขาวหอมวิสุทธิ์
ข้าวหอมที่สุดกับไอ้ตอนนี้เราเอาพันธุ์ที่รวงยาวที่สุด ประมาณเนี้ย กดโคกหนึ่งอะนะ
เขาว่าเพิ่มสายพันธุ์ใหม่เข้ามา
เพิ่มสายพันธุ์ใหม่เข้ามาเขาใช้เรียกอยู่ใน ไอ้ ตามกระแสโซเชียลเขาเรียกข้าวไฮเทคนะ
อืม
ข้าวไฮเทคข้าวไฮเทคแต่แต่คิดว่าเป็นข้าวมาเลเซียอินโดนีเซีย
อืม
ข้าวอินเดียข้าวอินโดนีเซียมันจะรวงใหญ่พ่อก็เลยเอามาลองปลูกลองดูแต่เป็นข้าวนาปังนะไม่ใช่นาปีแต่แต่จะปลูก ปลูกตอนเนี้ยปลูกพร้อมกับนาปีเนี่ย แต่พ่อใช้ระบบหยอดดำเม็ดอะดำเม็ด เนี่ยระยะห่างใช่ไหมนี่ นี่นี่ห่างห่างกันประมาณศอกนึงเนี่ยมันเริ่มงอกแล้ว
เอาอะไรหยอดเนี่ยครับ
มือหยิบเนี่ยเนี่ยเนี่ยหยิบ
อ๋อมืออ๋อหยิบหยอดเอา
หยิบแต่ทีนี้ มันมันตอนนั้นมันเละนะ
อืม
ก็เลยเอาไม้ไผ่วางก่อน เอาไม้ไผ่วางแล้วก็หยอดข้างไม้ไผ่ไปไม่ไม่ไม่งั้นมันจะหลงแถวไงเนี่ย
อืม
เนี่ย
อ๋อทำเป็นแถวเป็นแถวไป
หยอดไป ทำเป็นแถวเป็นแถวไว้ห่างกันประมาณศอกนึง
โลเท่าไหร่นะพ่อ
ซื้อมาโลหกร้อย
โลหกร้อยพันนี่ยังก็
เอ็มเทค
เอ็มเทค อืมอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เรามาลงปีนี้
สายสายพันธุ์ใหม่เขาเขาว่าสามสามเดือนนะ แล้วได้ผลผลิต หนึ่งเม็ดหนึ่งรวงอ่ะนับเม็ดอ่ะได้หกร้อยถึงแปดหกแปดร้อยเม็ดต่อหนึ่งรวง ได้ผลผลิตประมาณสองตันต่อไร่
ก็คอยติดตามกันดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูทำไมทำไมเอามาใส่อย่างนี้คือเราลองลองดูว่า ถ้ามันเรามาใส่นาปีแล้วมันจะต้องทำได้สองครั้งไง คือเราจะไปเก็บเกี่ยวประมาณเดือนกันยาเนาะพอตุลาพฤศจิกาธันวาก็ปลูกอีกก็ได้สองรอบ
อืม
แต่ปลูกไว้ทำไมปลูกไว้ให้ปลาหรือว่าให้ไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ากินได้เราก็จะกินแต่ทีนี้เราปลูกดูว่ามันมันมันเยอะจริงไหมได้ผลผลิตเยอะจริงไหม
อืม
อยากจะทดลองดูถ้าเกิดมีแล้วใครอยากทดลองเอาไปปลูกไปอะไรลองดูเพราะว่าปีนี้ยังปีนี้ยังไงข้าวมันก็ถูกใช่ไหมเพราะว่าข้าวอินเดียส่งออกได้แต่ทีนี้ถ้าเรามีข้าวเยอะเรามีอาหารให้ปลาเรามีอาหารให้ไก่พวกเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยไก่โลละร้อยข้าวโลละเก้าบาทอย่างเงี้ยเราเราควรจะมาผลิตเพื่อจะเป็นอาหารสัตว์นะ
อืม
ก็ก็เลยเอามาลองดูเอาคอยติดตามดู
อืมก็
ตอนนี้เริ่มงอกอย่างที่เห็นนั่นแหละเล็ก
หว่านได้กี่วันแล้ววะ
ๆมันได้สี่วันมั้ง คือเราเอามาแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอาไว้อีกคืนหนึ่งพอคืนที่สองสองเนี่ยเราก็
หยอด
หยอด มันก็จะแตกตานิดๆแต่แต่ตอนนี้มันได้สองวันแล้ว ที่หยอดลงไปนะก็กลายเป็นห้าวันเนี่ยมันก็จะขึ้นเนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว
ขึ้น เซนสองเซนแล้วเนาะ
อืมมันแต่ว่ามันห่างนะห่างศอกหนึ่งศอกหนึ่ง อันนี้น่าใช้ประมาณครึ่งกิโลเนี่ย ได้ครึ่งได้ครึ่งแปลงเนี่ย
อืม
มันไม่พอต้องเดี๋ยวจะเอาซาซาเนียของอินโดมาอีก
อีกพันหนึ่ง
อีกพันหนึ่งซาซาเนียอีกคนละครึ่งลองลองดูว่าพันไหนจะรวงใหญ่ที่สุด
แต่ว่าเขาเคลมว่าใหญ่ที่สุดในโลก
อันเนี้ย
อ่า
อันเนี้ยใหญ่ใหญ่ยาวใหญ่ยาวคือแปดร้อยเมตรขึ้นไปเพราะปกติถ้าพวกมะลินี่แค่ร้อยกว่านะ
อืม
ต่อหนึ่งรวงร้อยร้อยร้อยกว่าเมตรแต่อันนี้หกร้อยถึงแปดร้อย
อืม
มันมันผลผลิตเขาบอกห้าเท่าของมะลิ
อืม
ลองดู
ลองดูกัน แต่ว่าที่แน่ๆปีนี้ก็เราก็ลงขาวหอมวิสุทธิ์แล้วก็มีพันธุ์ใหม่อีกอะไรนะพ่อ
พันธุ์ใหม่ข้าวหอมอาชิตะ ข้าวก่ำข้าวก่ำอาชิตะ
ข้าวกำ อาชิตะ
แต่เป็นข้าวเหนียวดำนะ
อ่าข้าวเหนียวดำแล้วก็มี
คือคือปกติข้าวเหนียวดำพืชพันธุ์พื้นเมืองทั่วไปอ่ะมันมันจะไม่ค่อยขยายก่อหรือภาษาอีสานว่ามันโบแพ
อืม
แต่ว่าเขาพัฒนามาข้าวเหนียวดำเนี่ย ทำให้มัน แตกกอแล้วก็ไม่สูงเหมือนข้าวหอมวิสุทธิ์ตระกูลเดียวกันแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวดำทีทีนี้มันจะขายยากหรือยังง่ายยังไงก็ค่อยว่าแต่แผนของพ่อเนี่ยพ่อจะทำเป็นข้าวสีแล้วก็ไปฝากร้านค้าขายเวลามีงานทำบุญมีงานทำขนมอะไรเงี้ยเราเราไม่พึ่งตลาดอย่างนั้นเราพึ่งแบบว่าเราไปฝากตามร้านค้าไว้
อืมอืมอืม
เดือนหนึ่งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ไปเคลียร์ของเก่าเก็บของใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือพยายามจะทำตลาดเองเนาะ ก็ก็ก็เป็นแนวคิดที่ไม่ไม่ไม่พึ่งโรงสี
เพราะอย่างที่ปีที่แล้วถ้าใครได้ติดตามคลิปก็จะเห็นว่าเราไม่ได้ขายโรงสีนะครับเราขายพันธุ์เนาะ
ครับ
ที่เราเลือก
ไม่ไม่พอขายไม่พอขาย
พันธุ์ใหม่ๆมาอ่า ก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็หนึ่งไร่หนึ่งตันนี่ไม่เกินจริงแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราทำเองขายเองนะครับขายให้พี่น้องเกษตรกรด้วยกันไม่พอขายเนาะปีที่แล้ว
ไม่พอไม่พอ
ก็ พยายามพึ่งพาตนเองนะครับหลักใหญ่ใจความวันนี้ที่มาถ่ายนี่คือจะทำนาโยนเหมือนเดิมแต่ว่าปีนี้ เพิ่มเติมมาคือการเตรียมดินเพราะว่าปีที่แล้วนี่มีปัญหาในการเตรียมเตรียมแปลง มีคนเข้ามาคอมเมนต์ เยอะเลยทำไมไม่เตรียมให้ดีทำไมไม่ศึกษาก่อน นะครับอันนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของเราเนาะ ปีนี้ก็เลย ที่ ซื้อรถไถมาใหม่เราก็ ดี ไอ วาย มาเพื่อจะมาทำนาโยนในปีนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็เป็นนาโยนของปีนี้นะครับโยนไปแล้ว สี่วันนะครับสำหรับขาวหอมวิสุทธิ์นะฮะ
โยนก็รดน้ำทิ้ง
ขายพันธุ์เหมือนเดิมไหมพ่อปีนี้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมข้าวเจ้ามีอะไรนะข้าวเจ้าพันธุ์ใหม่ที่เอามาลง
หอมวาลวี
หอมอรวี
ได้ผลสามเท่าของมะลิ
นะก็ลองติดตามกันนะครับปีนี้
แล้วเม็ดสวย
อันนั้นก็โยนเหมือนกันแต่ว่าเราเราเพาะในกระบะเนาะอยู่อยู่ตรงนู้นพอในถาดเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
เพราะในถาด
อันนี้คือหอมอรวี
หอมวาลวีเพาะเพาะใส่ถาดไว้
พอใส่ถาดแต่มันทะลุสแลนขึ้นมาครับที่คุมสแลนไว้ว่าเดี๋ยวฝนตกแล้วมันกระเด็นออก
ใหม่ๆมันจะกระเด็นออกเนี้ยก็คุมไว้เดี๋ยวมันก็ทะลุขึ้นมา แต่สักพักเราก็จะเอาออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้นมันแข็งแรงก็เอาออก
มันมีอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวมันก็แทงขึ้นอย่างนี้แหละ ก็ ข้อข้อดีอย่างหนึ่งคือบางทีหมามา หมามาคุย เราทำไว้ข้าง บนบกกันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็เปิดได้แล้ว เนี่ยมันยังออกไม่สม่ำเสมอออกสม่ำเสมอเราก็เปิดเนี่ยตัวนี้มันคือมันเพาะไม่วันเดียวไม่เสร็จไงหลายวัน
ต้องค่อยๆหยอดนะครับ
หยอดไปหยอดไปหลายวันก็มารอให้มัน ให้มันขึ้นพร้อมๆกัน แต่ถ้าคุมไว้หน้ามันจะไม่แห้ง
รักษาความชื้นด้วย
รักษาความชื้นน่ะถ้าไอ้ที่ไม่ได้คุมเห็นไหม
อ๋อ กระเด็นออก มีข้างล่างแปลงครับที่เรามาถ่ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะที่แม่แกทำไว้ข้างล่าง
เออ อันนั้นเดี๋ยวก็โยนได้ละ
อันนั้นเดี๋ยวจะโยนละ ก็ไปดู รถไถดีกว่า
อ่า
นี่ก็เป็นรถไถ คันเก่าคันเดิม
ก็มา ดี ไอ วาย มา ดี ไอ วาย ปัญหา ปัญหาคือปีเนี้ยฝนมันดีเนาะ เอ่อฝนฝนมาเร็วอ่ะทำให้ที่นาล่มลม
จม
ล่มจม
เละ
เละ ก็เลยต้องมาใส่ กันจมแต่ถ้าไปซื้อกันจมมาของเก่าเขาก็สามพันถึงสี่พันนะ พ่อก็เลยมาเชื่อมใส่เลยเนี่ย อันนี้เชื่อมจะต่อจากจากจาก
อืม เชื่อม เชื่อมเฉพาะตัวนี้นะครับนี่ถ้าดูดีๆเชื่อมเฉพาะตัวเหล็กฉาก
เราตัวเนี้ย อ่า
ใส่ไว้กับดุมล้อนะเพราะว่า
ใส่ดุมล้อ
ต้องบอกก่อน ย้อนไปดูได้เพราะตัวนี้เราไปซื้อของเก่ามา แล้วเขา ดี ไอ วาย ดุมมาเขาเหมือนเขายำมานะครับ เขาก็เขาก็ ไม่หาอะไรเพิ่มมาเขาก็ไปทำมาแล้วคราวนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้ ก็เลยเชื่อมตัวเหล็กฉากเนี้ยใส่เป็นโครงไว้แล้วก็ใบตัวนี้เป็นขันน็อตใส่นะครับนี่ถ้าเห็น
มันจะมีน็อตสองตัว
อ่า ถ้าจะไม่ใช้ก็ถอดถอดเฉพาะใบออก
ใบใบนี้เป็นแผ่นเพจก่อสร้างนะ
อ่าเบ็ดเพจเพจหัวเสา
แปดนิ้ว แผ่นหัวเสาอ่ะไปซื้อตามร้านก่อสร้างมันง่ายมันถูกแต่ถ้าเราไปสั่งตัดแล้วมันจะแพง เขาจะขายเป็นกิโลกิโลละห้าสิบบาทอันนี้ไปซื้อมาแผ่นละร้อย ก็มาเชื่อม สี่ด้าน ก็เชื่อมแต่ว่าเวลา เป <coughs> ลี่ยนยางก็หมุนน็อตสองตัวออกเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับขอบยางนะ
ใช่
เออคือเอ๊ะบางถ้าเราไป ซื้อแบบคูโบต้าอะไรที่สำเร็จอย่างอย่างนั้นมันก็แพงนะ คืออันนี้เราทำเองเราดี
ดี ไอวาย
ไอวาย
เอา
เองไอ้ตัวเนี้ยก็ทำเอง
อ่า
มันมันมาแต่ตัวรถกับผานไถเนาะไอ้ผานมันอยู่โน่น
ใช่ นู่นๆผ่าน เดี๋ยวแปะคลิปเก่าให้ดูสภาพที่ซื้อมาตอนแรก
เออทีนี้ไอ้
ที่เรามาซ่อมกัน
ปัญหาคือไม่มีเกจหน้า
อืม
ใบเกจหน้าไม่มีถ้าจะไปทำเกจหน้าเราต้องไปต่อไฮดรอลิกต้องไปทำอะไรมันหลายตังไง
อืม
เราก็เลยมาเกจหลัง เนี่ยก็ ซื้อเหล็กมาออกนะแต่อันนี้ไปซื้อจากร้านของเก่า
ใบผานเนี่ยนะ
เขาเรียกใบอะไรมันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใบหน้าใบหน้าผานเกตนะ
มา
คือเขาถอดออกจากรถไถเก่าอะนะ
อ่า
เขาขายทิ้งแล้วเราไปซื้อจากขยะมาแล้วก็มาเชื่อม เอาเอาแผ่นเหล็กใส่เชื่อม เหล็กบางๆนั่นแหละแต่ว่าสำคัญตัวเนี้ย ฟันมันนี่นะ
ต้องแข็งแรง
ที่มันพูด
อืม
ก็หลักการก็ง่ายๆนะเนาะคงคงขายดูก็คงรู้รู้
เตรียมใส่เอา
อ่า อ่าสีเสือก็ไม่ได้ทำอะนะ ก็ไม่ทำก็ตามสภาพ
นี่นะครับ ตามสภาพไปทำมาใหม่นะครับ
อ่าแต่ปัญหาของมันคือไอ้ไฮดรอลิกรุ่นเนี้ยมันไม่มีแรงกด
อืมมีแต่ยกอย่างเดียว
มีแต่ยกอย่างเดียวอาศัยน้ำหนัก น้ำหนักของตัวผานน้ำหนักของตัวเนี้ยกดลง
ก็เลยต้อง ถ่วงไว้
ก็เลยต้องถ่วง ถ่วงก็ง่ายๆ เอากระสอบ ถ่วง เดี๋ยวจะไปลองให้ดู
ก็เป็นการเตรียมดินสำหรับทำนาโยนนี่แหละ
เออคือที่เรามันไม่เสมอไง มันไม่เสมอเนี่ยเราก็เกต ตัวเล็กเกตแล้วเนี่ย
อันนี้ขุบขุบถ่ายไปคลิปที่แล้ว
เออ แต่ขุบเราก็จะย่ำอีกทีแต่เราตรงไหนมันที่มันสูงมากเราก็เอาตัวนี้ไปเกต ปัญหาคือรถใหญ่เกตได้ไหมได้แต่แต่แต่รถใหญ่มันน้ำหนักมันเยอะแล้วมันติด
จม
จมปีนี้นะก็เลยเอารถเล็กลง เดี๋ยวจะ เกตให้ดู อันนี้การจมได้นะใช้ได้นะ ไม่ไม่จม ช่วยได้เยอะแต่ถ้ามันลมจัดๆก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ช่วยได้ระดับหนึ่ง
เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับ รถไถมือสองยี่ห้ออะไรนะพ่อมิซูล่า
มิซูล่า
จากที่เราซ่อมแซมกันมา หลายเดือนตอนนี้ใช้งานนะครับปกติก็ใช้งานอยู่แล้วนะเดี๋ยวให้น้อง โจนาธานเหมือนเดิมขับให้ดู อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานของมันนะครับถ้าใครเคยดูคลิปของประเทศอินเดียก็จะใช้พานหลังอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไป modify พานหน้าเราต้องเสียเงินซื้อ ไฮดรอลิกเพิ่ม ก็เลย modify เอานะฮะ ตรงไหนที่เป็นเนินเป็นอะไรอย่างนี้ก็จะใช้ตัวนี้วิ่งถอยหน้าถอยหลังเอาเนาะ ก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีครับ
มันก็หนัก
รู้สึกว่าหางมันเบาไปนะครับต้องต้องมีน้ำหนักถ่วงอย่างที่บอกเนาะมันมีแต่ยกมันไม่มีกดเนาะ
ไม่ลง ต้องมาทำดินน้ำเละ
อืมอันนี้มันแห้งอยู่
ๆมันไม่ใช่ทำแห้งทำดินเลน
อืม ก็ไอนาฝั่งนี้นะครับปีที่แล้วเราโยนฝั่งนู้นฝั่งนี้ปีนี้เพิ่งจะมาทำนะครับมันก็เลยยังไม่มีการปรับระดับ ปีนี้เราก็เลยต้องมาปรับระดับใหม่เนาะ
ๆอ่า
ก็เตรียมเตรียมที่ที่จะโยน
คือไถไปก่อนพอไถก่อนแล้วก็ไอ้สูบน้ำใส่ให้มันเละๆแล้วก็ไล่ไล่ดินไล่น้ำอย่างเงี้ยมันจะได้
พอเราไถเราสูบน้ำใส่เกียร์แล้วทำไงต่อขุบวิ่งเหมือนเดิม
อ๋อ ไถไถไปก่อนไง
อืม
พอไถแล้วก็สูบน้ำใส่
อ่า
แล้วก็ย่ำให้มันเป็นเลนพอเลนแล้วเอาไอ้รถคันนี้วิ่งกวาด
อ๋อแล้วค่อยโยน
เออ
อ๋อปีนี้เราทำอย่างนี้
เออมันมันมันจะได้เรียบไง
อืมปีที่แล้วเราแค่ให้เขาปั่นให้เฉยเนาะ
ใช่ อันนี้อันนี้มันยังไม่ได้ไถ
อืม
พอไถไถเสร็จก็สูบน้ำเข้าให้มันให้มันเป็นเลนๆนะ
ไถก็เอาคันนี้ไถบ่
คันนี้ก็ไถได้ ก็ใส่เนี่ย
อ๋อใส่ผานตัวสีฟ้าผานเก่ามัน
เปลี่ยน เออ พอไถแล้วก็คูดหน้ามันไปสูบน้ำให้มันเละ
อืมก็จะได้แบบฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับ
ๆฝั่งนี้คงครั้งนี้หน้าที่เดิมไม่ได้ทำ
อ๋อ
แต่มันก็เรียบอยู่บ้างแล้ว
อืมเราก็เอาคูบวิ่งอยู่ ปีนี้ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับปีนี้เนาะการทำนาโยนมีข้าวสายพันธุ์ใหม่เพิ่มมาอีกสองสายพันธุ์ เป็นอะไรนะ เอ็ม เทค
เอ็มเอ็มเทคนี่สำหรับให้ให้สัตว์
อ่า
เอ่อผลผลิตมันเยอะไง สามเป็นข้าวสามเดือนข้าวนาปลัง ส่วนใน ไอ้อีกอันหนึ่ง เป็นข้าวเหนียวดำเขาเรียกเหนียวดำอาซิตะ
ก็ลองดูนะครับสำหรับวิธีการทำนาโยนก็เดี๋ยวผมแปะ
อ่า
playlist ไว้ให้แล้วกันสำหรับปีที่แล้วปีนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับแค่เพิ่มเติมสายพันธุ์ข้าวแล้วก็เหมือนเดิมคือเราก็ยังขายสายพันธุ์อยู่
คือข้าว ข้าวเหนียวดำอาชิตะเนี่ยคนเดียวที่พัฒนาหอมวิสุทธิ์คนเดียวกันอาจารย์ตุลาม
อ๋อเป็นคนเดียวกันอ่าอ่าอ่าเลยลองมาดู
เป็นเป็นเอกชนนะ ทำทำอาชิตะ
ก็มีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยละกันนะครับวันนี้กับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ